สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 5,000 กว่าบาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda City 1.5 VTEC CNG โรงงานเกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มากๆเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ เติมน้ำมัน E20 ก็ได้ แล้วก็ติดแก๊ส CNG โรงงานด้วยค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะแอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ผ่อนสบายๆ 5,000 กว่าบาทเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สภาพดีน่าใช้มากๆเลยนะคะ มีสปอยเลอร์หลังด้วย body สวยค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รายละเอียดเรื่องการจัดไฟแนนซ์โทรปรึกษาได้เลยนะคะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ รถสีดำภายในเป็นเบาะหนังสีออกเทานะคะ สวยมากๆเลยค่ะ airbag ก็จะเป็น airbag คู่ด้วยนะคะ Honda City 1.5 vtec CNG โรงงานเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2013 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ